ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ 761 หมู่ 14 ถนนมิตรภาพ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2539 เป็นสถานศึกษาที่มีภารกิจให้บริการคนพิการทั้ง 9 ประเภท ได้แก่ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือสุขภาพ หรือการเคลื่อนไหว บุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ บุคคลที่มีความบกพร่องทางภาษาและการพูด บุคคลออทิสติก และบุคคลพิการซ้อน ให้การช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม หรือแรกพบความพิการ ตั้งแต่แรกเกิดจนตลอดชีวิต รวมทั้งเป็นศูนย์ประสานเครือข่าย สนับสนุนการจัดการศึกษาทุกระบบ มุ่งให้บริการอย่างมีคุณภาพ สู่มาตรฐานสากล เพื่อให้ผู้พิการดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระ ผู้มารับบริการมีทั้งประเภทมาประจำและไปกลับ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินงานตามมาตรฐานศูนย์การศึกษาพิเศษ 6 ด้าน 6 มาตรฐาน 33 ตัวบ่งชี้ มีผลการดำเนินงานที่สำเร็จผลดังนี้ มาตรฐานด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะตามที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ได้รับการสอนตามแผนการสอนเฉพาะบุคคล โดยฝึกทักษะต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งการรับบริการในศูนย์ และผู้ปกครองนำโปรแกรมที่ครูแนะนำไปฝึกต่อที่บ้าน จนผู้เรียนสามารถแสดงศักยภาพของตนเอง ให้ประจักษ์แก่สาธารณชน และเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสังคมได้ คิดเป็นร้อยละ 3.5 อยู่ในระดับปานกลาง มาตรฐานด้านครู ครูมีความเอื้ออาทรต่อลูกศิษย์ อุทิศตน อุทิศเวลา ตั้งใจปฏิบัติงานที่รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติตนเหมาะสมกับวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการแสวงหาความรู้อยู่เสมอ สามารถนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ และประสิทธิภาพ จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ จากองค์กรระดับชาติหลายรางวัล คิดเป็นร้อยละ 4.33 อยู่ในระดับดีเยี่ยม มาตรฐานด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ เป็นแบบอย่างในการครองตน ครองคน ครองงาน มีความสามารถในการประสานการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้เกี่ยวข้องอื่น ๆ มีความสามารถในการระดมและใช้ทรัพยากร เพื่อการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ตลอดจนจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพ เพื่อให้การจัดการศึกษาได้มาตรฐาน ตามที่กำหนดในมาตรฐานการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษ คิดเป็นร้อยละ 4.17 อยู่ในระดับดีมาก มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา มีการจัดทำแนวทางการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มสำหรับคนพิการทั้ง 9 ประเภท และจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP มีการจัดและปรับสภาพแวดล้อม ทั้งในอาคาร นอกอาคาร เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข จัดให้มีเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อการเรียนรู้ บริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการเพียงพอ และตรงกับความต้องการจำเป็นของแต่ละบุคคล พร้อมทั้งให้บริการการพัฒนาศักยภาพคนพิการ โดยครอบครัวและชุมชน มีแผนการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัวสำหรับเด็กพิการตามบ้าน บุคลากรของศูนย์ได้ออกสำรวจให้ความรู้ และแนะนำผู้ปกครองในการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการจัดการเรียนร่วมอย่างเป็นระบบ คิดเป็นร้อยละ 4.00 อยู่ในระดับดีมาก มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริม พัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่หลากหลาย ศูนย์มีการสนับสนุนและใช้แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาในท้องถิ่น สนับสนุนให้ชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและกิจกรรม ทั้งนี้ยังมีโครงการผลิตสื่อโดยผู้ปกครอง เพื่อให้นำสื่อที่ผลิตได้กลับไปใช้สอนที่บ้าน นอกจากนี้ศูนย์ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการศึกษาพิการแก่บุคคลที่เกี่ยวข้อง คิดเป็นร้อยละ 3.67 อยู่ในระดับดีมาก มาตรฐานด้านการประกันคุณภาพ ศูนย์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการนำมาตรฐานมาใช้ เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ เพื่อให้บรรลุตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และแก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช 2545 โดยได้มีการวางแผนการปฏิบัติงานตามกระบวนการ PDCA คือขั้นการประชุมวางแผน หรือแผน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานรับผิดชอบแต่ละมาตรฐาน แต่งตั้งคณะกรรมการประกันคุณภาพภายใน และจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน การนิเทศ กำกับ ติดตาม ในการประกันคุณภาพ มีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพของศูนย์การศึกษาพิเศษ โดยความร่วมมือของบุคลากรทุกคน ขั้นการปฏิบัติ ดู บุคลากรที่ได้รับมอบหมายปฏิบัติงานตามที่รับการแต่งตั้ง เพื่อให้บรรลุตามตัวบ่งชี้ในแต่ละมาตรฐานให้สำเร็จ มีการปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ขั้นตอนการตรวจสอบ เช็ค มีการติดตามงานแต่ละมาตรฐานตามปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการตรวจสอบปฏิบัติการตามแผน ตรวจสอบผลลัพธ์ สภาพปัญหา แต่ละมาตรฐานที่ได้รับการแนะนำ มีการปรับปรุงเพื่อให้เป็นไปตามคำแนะนำ และรายงานผลให้ผู้บริหารทราบ และขั้นตอนปรับปรุง Action มีการกำหนดแนวทางการพัฒนาการปรับปรุงมาตรฐานไปในทิศทางเดียวกันทั้งองค์กร คิดเป็นร้อยละ 3.67 อยู่ในระดับดีมาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็น
แม้ภารกิจของงานจะหนัก งานจะเหนื่อยแสนเหนื่อยสักเพียงใด ชาวศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 9 จังหวัดขอนแก่น ขอตั้งปณิธานว่าจะร่วมกันสร้างสถาบันให้มีมาตรฐาน ทันสมัย สู่สากล สานฝันพ่อ แม่ ผู้ปกครองให้เป็นจริง ประสานการใช้ทรัพยากรจากทุกส่วนในสังคมมาจัดการศึกษา เพื่อคนพิการให้สามารถพึ่งตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข อิสระ และมีศักดิ์ศรี เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติสืบไป
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง
พิการตาแขนขาไม่เป็นไร แต่หัวใจไม่พิการวิเศษสุด ความพิการไม่สามารถมายื้อยุด ความเป็นมนุษย์ไม่สิ้นสุดที่ความพิการ
ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน